สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแม่ติ๊กจ๋าในแดนใต้อีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ติ๊กจ๋านะคะ มาทำขนมโป้งเหน่งค่ะ หรือขนมลูกตุ้มนะคะ เดี๋ยว วิธีทำสูตรจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะ พอดีว่าแม่ติ๊กจ๋าผสมแป้งไว้แล้วนะคะ ผสมแป้งเสร็จแล้ว แล้วก็ ไส้กรอกก็เสียบไม้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทอดตอนทอดให้ดูนะคะ ว่าทำยังไงกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ หยอดขนมย้อนไปนะคะ จุ่มลงไปทอดเลยนะคะ นี่น้ำมันร้อนแล้วนะคะ ที่เราตั้งหม้อไว้ทอดเลยค่ะ นี่ค่ะไส้กรอกที่เราเตรียมไว้นะคะ นี้เรามาทอดเลยค่ะ เพราะว่าแป้งอะไรแม่ติ๊กจ๋า จะนี้ จะผสมไว้เสร็จแล้วค่ะ เวลาทอดเราก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะคะ นี่ทอดเสร็จแล้วรอบแรกก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ รอบแรก แล้วก็พักไว้นะคะ แล้วก็จุ่ม ต่อไปค่ะ จุ่มอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะคะ ทีละสองอันก็ได้นะคะ จุ่ม จุ่มไปเรื่อยๆนะคะ จนว่า นี่ค่ะ แป้งสีเหลืองนะคะ คือแป้งสุกแล้วนะคะ สีเหลืองอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็พักไว้นะคะ นี่เราก็หมุนเรื่อยๆค่ะ จนแป้งกลายเป็นสีเหลืองทองนะคะ ต่อเลยค่ะ โอ้ยหยด แป้งเป็นสีเหลืองทองนะคะ เราก็พักไว้นะคะ แป้งที่หยดในหม้อนะคะ เราก็หนีบออกทิ้งเลยนะคะ หนีบออกทิ้งเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้น้ำมันเราไหม้นะคะ
แล้วครับสวัสดีครับผู้ผมครับ KTN แล้วผมนี่เกม Minecraft นะครับกับ Minecraft Attack on Titan แล้วผมวันนี้ก็มาพบกับผมคนเดิมนะครับอยู่ในซีรีส์ Attack on Titan อีกรอบนึงโอ้โห โอเคนะครับก็ก่อนดูคลิปนี้นะครับฝากทุกคนเลยผมช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะผมแล้วก็ใคร
พอทอดแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ รอบแรกนะคะ ได้แบบนี้นะคะ รอบแรก กลมๆนะคะ นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชุบรอบต่อ ชุบให้กรอกให้หมดก่อนนะคะ ไปค่ะ ชุบต่อเลยค่ะ
ครั้งนานมาแล้ว ท่ามกลางทุ่งหัวผักกาดมีครอบครัวเม่นอาศัยอยู่ พ่อและแม่ต้องออกเดินทาง ทำให้พี่น้องฝาแฝดต้องอาศัยอยู่ด้วยกันตามลำพัง
ไปลูกบ้านกัน
ต้องเติมอีกหน่อยนะ
ค่อยๆหมุนไปนะคะตอนนี้
ต้องเติมอีกหน่อยนะ
น้ำมันกำลังเริ่มเดือดแล้วก็ชุบไปก่อน รีบชุบเลยค่ะ แม่ติ๊กจะใช้ไม้เบอร์9นะคะ วันนี้ใช้ไม้เสียบเบอร์9 นะคะ
อีกหน่อยนะ
ปกติจะใช้เบอร์10ค่ะ วันนี้เบอร์10ไม่มีค่ะ ไปหาไม่เจอ
นี่ให้ตายเถอะ
ไปหาที่ร้านทำอาหารขนมอะค่ะ
ต้องใส่อะไรอีกเนี่ย
หาไม้เบอร์10ไม่มีก็เลยเอาเบอร์9มามีเบอร์9ค่ะ
ต้องเติมอีกหน่อยนะ
หมุนไปเรื่อยๆนะคะ
รู้อะไรไหมฉันทนไม่ไหวแล้ว
แต่ว่าแม่ติ๊กจ๋าน้ำมันยังร้อนไม่มากไม่ต้องหมุนเร็วค่ะ
ฉันต้องเอาไปเดินเล่น
เนี่ยค่ะ
นายจะคิดออกว่าซุปของมนุษย์ต้องการอะไร
หมุนไปเรื่อยๆนะคะ
และฉันก็หิวมากนายต้องคิดให้ออกว่าซุปเราต้องการอะไร ฉันทำไม่ได้ สูตรลับของแม่คืออะไรนะ ฉันจำไม่ได้ นายน่าจะเก็บสูตรเอาไว้ ฉันเก็บไว้แต่ฉันทำมันหายทำไมนายไม่เก็บไว้ล่ะ ฉันเก็บไว้แต่ฉันทำมันหาย ทำไมนายไม่เก็บไว้ล่ะฉันไปดีกว่าให้ตายสิ ฉันคิดถึงแม่จังเลย รีบกลับมาเร็วเถอะ
หมุนไปเรื่อยๆนะคะ
ชวนหัวผักกาดมาด้วยนะจะได้ทำสลัด ได้
แล้วเม่นก็ทิ้งให้พี่ชายของเขาทำอาหา ไป ส่วนตัวเองก็เก็บหัวผักกาด ถัดไปจากทุ่งหัวผักกาดมีทุ่งหัวกะหล่ำที่กระต่ายมาอาศัยอยู่ได้2-3
ก็จะได้สีเหลืองทองแบบนี้นะคะ สีเหลืองทองแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สีเหลืองทองแบบนี้ค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ พักไว้ก่อน
ว่าไงเจ้าเตี้ย
ไหนเราสั่งมาสิ ท่านขอออกคลิปด้วยดิ
มองไม่เห็นหรอก
อยู่ไหนล่ะ
อยู่ตรงหม้อนี่ นี่ถ่ายหม้ออยู่ อย่าเข้ามาเดี๋ยวชนล้ม
โอ้ยโซ่เดี๋ยวพ่อโซ่
หลานค่ะมารอกินขนมแล้วค่ะ
หิว
หิวรอก่อนลูก นี่ค่ะ ชุบก่อนนะคะ แล้วก็ ลงไปเลยค่ะ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ
กดไลค์ด้วยครับ บอกสิ กดกระดิ่ง
กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปของเรานะครับขอบคุณครับ
ติ๊ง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  ก้มก้มก้มให้เห็นหน้าหน่อยค่ะ
ไม่พลาดคลิปของเรานะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราจะมีคลิปต่อไปนะครับ บอกสิ
เดี๋ยวเราจะมีคลิปต่อไปรับชมกันได้ครับ ใน
คลิปต่อไปทำคลิปต่อไปได้อีกกิน
IG และ
Facebook ครับ
Facebook ครับ
ยูทูบเบอร์ครับ
ยูทูบเบอร์ครับ สวัสดี และ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะไป เดี๋ยวผมจะลอง ทานขนมดูนะครับ
เดี๋ยวนะครับ สุกแล้วให้ทานนะครับ น้องออกก่อนลูกร้อนร้อนลูกหม้อร้อน บาร์โค้ดครับกับซีแคน รอกินขนมแล้วค่ะ <laughs> ยังทำไม่เสร็จค่ะ <laughs>
น่าสงสารจริงๆนายทำอะไรฉันด้วยขาเล็กๆของนายไม่ได้หรอก <laughs> นายน่าจะลองฉันด้วยขาของนายมันคือสิ่งที่ตลกที่สุดเลยล่ะฉันไม่
พอเราได้ชั้นแรกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจุ่มชั้นที่สองกันนะคะ นี่นะคะ รอบที่สองนะคะ พร้อมหรือยังคะ นี่ค่ะ รอบแรกที่เราจุ่มกันไว้ นี่รอบสองนะคะ จุ่มลงไปเลยนะคะ ให้แป้งขึ้นมาเลยไม้นะคะ ขึ้นมาเลยลูกตุ้มของเรานะคะ นี่ค่ะ จุ่มเลยนะคะ แล้วก็หมุนหมุนนะคะ
ฉันสามารถชนะนาย100 ตัวได้ในเวลาอันสั้นเลยล่ะ
หมุนนะคะ เหมือนรอบแรกนะคะ เราก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือรอบที่สองนะคะ รอบที่สองนะคะ
ฉันจะพาไปกินอาหารที่ แล้วเรา
รอบที่สองค่ะ เราจะหมุนไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อกี้คือรอบแรกนะคะ
อะไรนะ เจอกันอีกครึ่งชั่วโมง โชคดีล่ะ ต้องเติมอีก หน่อยนะ อะไรออกมาเนี่ย ได้ผักกาดมาไหมสำหรับสลัดซุปนี้ขาดอะไรไปนะ
นี่ค่ะรอบที่2แป้งก็จะสุกเหลืองอย่างนี้นะคะ
การแข่งที่ต้องชนะ
กลมเริ่มกลมแล้วนะคะกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็พักไว้นะคะ
และเม่นก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้กับพี่ชายฝาแฝดได้ฟัง เรื่องที่เกิดขึ้นกับเขาและกระต่าย
แล้วก็ชุบต่อไปเรื่อยๆนะคะเราจะชุบ2รอบหรือ3รอบก็ได้นะคะแต่ว่าวันนี้แม่ติ๊กจ๋าจะชุบแค่3รอบนะคะ
ฉันมีแผน
นี่รอบที่2นะคะ
เม่นได้คิดแผนออก ครึ่งชั่วโมงที่ตกลงกันไว้ผ่านไป เม่นและกระต่ายได้มาเจอกันที่ต้นไม้
นายมาตรงเวลาดี
ชุบไปเรื่อยๆนะคะทอดไปเรื่อยๆนะคะ
นายรู้หรือ
จนเขาสีเหลืองทองไปว่าเขาสุกดีแล้วนะคะ
เจ้าเตี้ยกลมแล้วก็ตัวสั้นด้วย ฉันรู้ นายไปทางนั้นฉันจะไปทางนี้ ประจำที่
โอเคค่ะ นี่ค่ะรอบที่2ค่ะ เริ่มโตแล้วนะคะเริ่มลูกจะโตๆแล้วนะคะ
เฮ้ยกระต่าย
พักไว้นะคะ
กลมสั้น เตรียมตัวระวัง กระต่ายเจ้าเตี้ยกลมสั้นเตรียมตัว
รอบที่2นะคะ
กระต่ายเจ้าเตี้ย
เวลาจุ่มแป้งนะคะให้แป้งล้นขึ้นมาตรงไม้นะคะ ห้ามจุ่มพอดีลูกนะคะเพราะว่าจะทำให้เขาขาดรั่วแล้วน้ำมันจะเข้าไปข้างในนะคะในแป้งนะคะ ให้เลยไม้มานะคะ จุ่มลงไปเลยค่ะ
นายมองไม่เห็นฉันเหรอ
ค่ะวันนี้ทำ1 ลิตรค่ะรวมแป้งทุกอย่างที่ผสม1 ลิตรพอดีค่ะ
ฉันคิดว่านายจะเร็วทำไมถึงช้าจัง เป็นไปไม่ได้แข่งกลับไปที่เดิม ได้เลย
ก็จะมีเศษแป้งไม่ไหม้ในน้ำมันนะคะเดี๋ยวเราจะช้อนออกนะคะ
รีบก่อน เป็นไปไม่ได้แข่งกลับไปใหม่
ก็จะพักไว้นะคะ
นายวิ่งช้าลงนะในทุกๆครั้งบางทีนายน่าจะต้องฝึกมากกว่านี้
เดี๋ยวเราจะใช้ ตัวนี้นะคะช้อนแป้งที่ไหม้ทิ้งนะคะที่เป็นเศษเพราะเขาจะทำให้กลิ่นขนมเราไม่หอมนะคะ
ตอนนี้ฉันอยู่ไหน
จะได้กลิ่นไหม้นะคะ
เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย
ช้อนทิ้งเลยนะคะ
นายบอกว่านายสามารถชนะพวกเรา100 ตัวแต่นี่นายแพ้พวกเราแค่2 ตัวเองนะ พวกนาย เป็นฝาแฝดกันเหรอ ใช่ นี่มันโกงกันนี่
แล้วเราก็จุ่มไปเรื่อยๆนะคะ
พวกเรา นายร้ายมากนายรู้ไหม นายมีขาที่แข็งแรง
นี่คือรอบที่2เองนะคะเดี๋ยวรอบที่ 3เราก็จะจุ่มให้ดูนะคะ
แต่ว่าเรามีความ สมองมากกว่านะ นี่เอานี่ไป พวกเรา
ตั้งทิ้งไว้เลยค่ะเพราะไม้เราไม่จมแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปกดพร้อมกันค่ะ นี่จ้ะ
นี่จากสวนของฉัน และฉัน
กดหมุนไปเรื่อยๆนะคะ
น่าสนุก
หมุนไปให้แป้ง สุกเสมอกันนะคะ แป้งจะได้สุกเสมอกันนะคะ ให้จมน้ำมันนะคะ
เราก็สัญญา
ให้จมน้ำมันแบบนี้เลยนะคะ จมน้ำมันแบบนี้เลยนะคะ หมุนไปเรื่อยๆนะคะ
อืม
ซีแคนกับบาร์โค้ดก็หิวแล้วค่ะ
อื
นี่ค่ะ
ม นี่คือสิ่งที่ต้องการ
<laughs>
กะหล่ำคือสูตรลับของแม่
แป้งจะย้อยนิดนึง
กะหล่ำอร่อยมากเลย
นี่ค่ะ
คือกะหล่ำอย่างนั้น
จะได้รอบที่2ค่ะ
สูตรลับของแม่ก็คือกะหล่ำ
จะหมุนไปเรื่อยๆค่ะ
และพวกเขาทั้งสามคนก็ได้เป็นเพื่อนกัน
เราหมุนไปจนแป้งเราหมดนะคะ
เราทำได้ดี
ว่าเราจะได้กี่ไม้กัน
ที่เราทำได้ไม่ดี
รอแป๊บหนึ่งครับ รอแป๊บหนึ่งใกล้แล้วลูกใกล้แล้ว
เราและไม่ควรเสียใจกับข้อ
ขออันหนึ่งได้ไหมเนี่ย
ยังอีกรอบหนึ่งก่อน นี่เพิ่ง2รอบ
เฮ้ยอยากอัน
รออีกรอบหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะ
เอา
อดทนไว้ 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 บอกเลย อดทนหน่อย
สองรอบ
2รอบแล้วนะครับ เห็นไหม เห็นแคนไหม เห็นแคนไหม รอบที่2แล้วนะครับ บอกสิ
นาติ๊กเดี๋ยวแคนขึ้นป.5 แล้วสอนแคนทำขนมอันนี้ได้ไหม
โอเคได้
อยากลองทำใหม่
โอเค
อันนี้ทอดอีกรอบนึงเหรอ
ใช่ อันนี้ตั้งไว้ก่อนมันร้อนอยู่
อยาก
เดี๋ยวต้องจุ่มแป้งอีกรอบหนึ่ง
อีก
เดี๋ยวน้ำมันกระเด็นลูกต้องขยับออกก่อนนะ
พูดอยากเลย
ปึ๊บ เอามาจะชุบรอบที่3ให้ค่ะนั้น ซีแคนหิวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะชุบรอบที่3ให้ซีแคนค่ะ
แคนขอชุบด้วย
เฮ้ย เดี๋ยวลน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 
นักติ๊กรีบชุบเลย
วางตั้งก่อน ตั้งก่อน
หิวแล้ว
ออกก่อนถ้าไม่ออกไม่ได้กินนะ
วันนี้เราจะดู
แก๊สดับค่ะ
โอ เกมมา
เดี๋ยวเรามาชุบรอบที่3เลยค่ะนี่ค่ะ ชุบรอบที่3เมื่อกี้รอบที่2นะคะ ชุบรอบที่3ปุ๊บ ให้มิดนะ ให้มิดเลยนะคะ
สองเรื่องได้บิ๊กฟุต
ชุบให้เลยกลมๆนี้เลยนะคะ ขอบกลมๆเลยนะคะ
อันนี้ก็วาดปกติครับ
รอบที่3ค่ะ
ตัวคล้ายปลาไหลอ่ะ ปลาไหลเหรอ
ผมบอกเลยนะรัฐบาลเนี่ย
ไม่ใช่ปลาไหล นั่นคืออะไร
นะ พวกเขาดีกว่านะครับ
ปลาไหลเหรอเมื่อกี้
จะเป็นควายที่อยากให้
วันนี้จะไม่ทำลูกใหญ่โตนะคะ จะทำแค่3รอบนะคะ รอบที่3นะคะ
ไม่ดูตรงนี้ดีกว่าไม่ดู
นะฮะ
ผมจะไปดูไททันที่บ้านดีกว่า
ตัว นะครับ ของรัฐบาลเรียกว่า
ต้องดู
เจ้าตัวนั้น
ที่ทาน ต้องดูว่า
นี่เลยนะครับ ของเรานั่นเอง เดี๋ยว ผมว่าเราเรียกเทพเลยดีกว่านะครับ กูขี้เกียจเซ็นเซอร์นะ ลำบากกูอะเข้าใจ เมื่อกี้มันอ้าปากนี่หว่าคุณผู้ชม เฮ้ยใช่ปะคือตอนแรกมันอ้าปากนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาชุบรอบที่3กันเลยค่ะ
ก็ไม่เป็นไร ไม่อ้าก็ไม่อ้าวะ ซึ่ง ability ของเจ้าตัวนี้ก็มีหนึ่ง ability นะครับ
นี่ค่ะรอบที่ 3
ซึ่งมันก็คือ ที่อะไรกูก็ยังไม่รู้
พักไว้ก่อน
ล้อเล่นนะครับล้อเล่น
ชุบรอบต่อไปค่ะ
เจ้าตัวนี้มันจะต้องขึ้นมาหายใจนะครับพร้อมกับขึ้นบกด้วย
ชุบลงไปเลยค่ะ
รวมๆแล้วก็
เราจะเอากี่รอบก็ได้นะคะแล้วแต่เราเลยนะคะอันนี้จะเอาแค่3 นะคะ
สองอย่างนะครับ ก็ตามนั้นเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไป จัดกันเลย
แล้วแต่ลูก
30 เหรียญนะครับ
แล้วแต่
วันนี้เตรียมมา 3,300 Let's go
แล้วแต่นะคะว่าใครจะเอากี่รอบนะคะ
วันนี้
ชุบลงไปเลยค่ะ
แล้วทำไมกูหันตัวไม่ได้วะเนี่ย ว่าไงเพื่อน ขอแดกหน่อย ถ้าแดกได้
นี่รอบที่ 3นะคะ
ขอปากนะ นี่นะครับ
ร้อนมากค่ะ อยู่เตาไฟค่ะ
เดี๋ยวเรามาดู
ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
คือมันอ้าปาก บอกแล้วคุณผู้ชมมันอ้าปากคือไม่ไปลงฝั่งนั้นนะ
รอบที่3ค่ะ
เรามาลงฝั่งเรากันดีกว่านะ ใช่เหรอวะนี่ใช่ฝั่งที่เหรอ มันต้องใช่สิคุณผู้ชม คือก่อนหน้านี้เหมือนว่าจะมีปูอยู่แถวนี้ด้วย ต้องลงไปดูครับต้องลงไปดู เอาเลยครับมีการสไลด์คุณผู้ชม มีการสไลด์ลงน้ำ จัดไปพี่
แก๊สผ่อนไม่ได้ค่ะร้อนเกิน
โอ้โห กว่าจะสไลด์ลง
ร้อนมากค่ะ
หาย เฮ้ยนี่ไง เดี๋ยวเพียบนะครับ ขอหน่อย
เราจะชุบลูกที่3ให้ดูนะคะ
ขอสักตัวสองตัว
เดี๋ยวเราจะไปเฉือนข้างในดูนะคะว่าสวยไม่สวย
ไม่ทันแล้ว โอเคครับได้อยู่ฝูงนี้ อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย โอ้โหเหมือนว่าจะเป็นไอ้ตัวนี้นะครับเมื่อกี้นี้ใช่ปะ แต่คือ เราพวกเดียวกันเปล่าวะ พวกเดียวกันเปล่าพี่ น่าจะพวกเดียวกัน กัดไม่ได้นะครับโอเค
รอบที่3 นะคะ
ว่าไงเพื่อน โอ้เขาฆ่าพี่น้อง
ตรงนี้ไม้หลุดอ่ะ
ตอนนี้เจ้าปลา
ปุ๊บ
ไม่ได้ได้ไงวะ เอาใหม่นะครับเอาใหม่โอ้โห ลงมาดิพี่เอา
เราจะทำไปเรื่อยๆนะคะ จนจะหมดนะคะ
โคตรเอา
ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ความ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ ว่าได้กี่ชิ้น ได้เยอะค่ะ แต่ว่าหลานเอาไปกินเยอะแล้วค่ะ หลานเอาไปกินแล้วค่ะ ได้เยอะอยู่ค่ะ หลานเอาไปกินเยอะแล้วค่ะ ชุบรอบที่3นะคะ แค่3รอบนะคะ ใกล้แล้วลูกใกล้แล้ว
อันนี้สุกแล้วใช่ไหม
โอเคเอาชูชิมให้ดูสิ ร้อนอยู่นะร้อนอยู่นะลูก ชิมให้ดูสิ ว่าอร่อยไหม
อันนี้ขอเผาก่อน
กินไป2อันแล้วค่ะนี่อันที่3มาชิมอีกรอบดิชิมดิลูก
เฮ้ย
บอกผู้ชมทางบ้านดิว่าอร่อยไหม
คนครับนี่คือการชิมดูนะครับมันจะ
ร้อนนะคะลูก เป่าก่อนนะคะเพิ่งเอาออกเมื่อกี้
ไอ้ลิ้นกูร้อน
โค้ดค่ะโค้ด
นี่นะครับ
ร้อน
อร่อยอยู่ครับ
อร่อยมากครับบอกสิ
อร่อยมากๆครับ ผมบอกครับ
รสชาติเหมือนที่เขาเคยกินเนี่ยที่โรงอาหาร
จริงเหรอครับ ชุบจนแป้งหมดนะคะคน แป้งเราก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ปุ๊บ เอาละค่ะ เราก็มาทอดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทอดไปด้วยกินไปด้วยนะคะแล้วก็จะเหลือแค่นี้ค่ะปิวปิวปิว จะเหลือเท่านี้นะคะ หลานทอดไปด้วยหลานก็กินไปด้วยนะคะ หลานชอบค่ะนี่ค่ะข้างในสวยมากค่ะนี่ค่ะให้ดูค่ะ น่าทานนะคะนี่ค่ะจะเป็นอย่างนี้นะคะ3ชั้นนะคะ3ชั้นนะคะ นี่ค่ะ ขนมโป้งเหน่งค่ะ โป้งเหน่งลูกตุ้ม นี่ค่ะ จ้าเอ๋มาอีกแล้วค่ะหมดจานแน่ค่ะนั่งลงลูกนั่งลงบอกดิว่าอร่อยแค่ไหน
ชิมได้หน่อยดิ
มาบอกก่อนว่าอร่อยแค่ไหนอร่อยมากครับ
อร่อยมากๆเลยครับ คือเนื้อข้างในคือไส้กรอกนะครับ ส่วนเนื้อด้านนอกจะเป็น
แป้งครับเนื้อจะนุ่มครับหนุบๆครับ
ด้านในจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือ ขนม
โป้งเหน่งครับโป้งเหน่ง
ขนมโป้งเหน่งครับ
เนื้อแป้งเป็นไงลูกนุ่มไหม
นุ่มมากครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
โอเคครับอย่างนั้นเราแม่ติ๊กจ๋าและหลานๆขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ
สวัสดีครับอย่าลืม
สวัสดีค่ะ
กดแชร์กด subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปของเรานะครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีครับกัน
สวัสดีครับ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย